ในคลิปนี้ผมจะมาเก็บตกโหมดที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับคุณผู้ชม และใช่ครับ นี่คือจงเทพ อี พี ที่ ห้า แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมกับ map Universal Tower Defense อัปเดตใหม่นะฮะ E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  ช็อปบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอ ดี ไก่ตัน ไก่เพชร ไก่เผา และอื่นๆอีกมากมายแล้ววันนี้สนใจกดใต้คลิปได้เลยครับ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้การฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ในอัปเดตนี้เนี่ยสิ่งที่จะเข้ามาเลยนะฮะ นั่นก็คืออัปเดตของเซลล์นั่นเอง ชื่ออัปเดตว่า Bio Android Game นะครับ อัปเดตนี้เนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ใหม่นะครับคุณผู้ชม Destroyed Game Arena นะฮะ แล้วก็จะมี Infinite Leaderboard แล้วด้วย มียูนิตมาใหม่ถึง เก้า ตัวเลย โอ้โห มาโคตรเยอะครับ และเหมือนว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะสามารถ Evo ได้เหมือนเดิม ส่วนโค้ดใหม่ โค้ดใหม่เนี่ยก็จะมีประมาณ ห้าหก โค้ดประมาณนั้น คือแต่ละโค้ดเนี่ยผมจะแปะไว้ให้บนจอแล้วกันนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคนดูนะครับ แล้วก็เห็นว่าด้านขวาเนี่ยก็จะมีเมนูอีเวนต์มานะฮะ นี่เล่นตาม quest เราก็จะได้มาเป็น Metal Coin Metal Coin เนี่ยเอามาซื้อของตรง Event Shop นะฮะ นี่ตรงนี้ Secret Shard Exclusive Shard พวก shard ทั้งหลายเหล่แล้วก็ Reroll ด้วยนะ เหมือนว่าจะมีแค่นี้นะฮะ ในส่วนของอีเวนต์นะนะคุณผู้ชม Wait what ทำไมผมรู้สึกว่ามันมีน้อย แล้วก็จะมี Bio Reward ครับ อันนี้อย่าลืมมารับด้วยนะ ล็อกอินทุกวันนะครับ เจ็ด วันเนี่ยก็จะได้มาเป็นตัวละครตัวนี้ซูเปอร์โกคูร่าง shiny นั่นเองนะครับ แต่ว่าส่วนตู้ใหม่เนี่ยมันมีตัวใหม่มาอยู่ในตู้ด้วยนะ มีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็คือมี หนึ่ง สอง สามอ่ามีตัวนี้ด้วยนะครับโอ้ มีตัวใหม่มาในตู้แอบเยอะแน่ๆคุณผู้ชม แล้วก็ตู้อื่นก็จะเหมือนเดิมนะฮะ อ่า ประมาณนี้ เอาตัวนี้ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชม ตัวพระเอกนะฮะ ซูเปอร์โกคูนั่นเองนะครับ อ่า จัดการสุ่มเลยละกันนะครับคุณผู้ชม ผมมี gem อยู่ สามแสนสี่พัน นะฮะ มันสุ่มได้แน่นอนอยู่แล้วครับคุณผู้ชม ตัวกลางตู้นะ ผมสุ่มได้ตัว shiny ครับซูเปอร์โรคูนั่นเองนะ นี่ what คือปกติมันจะต้องเอาจากอันนี้ใช่ไหมไหนๆก็ล็อกอินไม่ทันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมได้มาแบบนี้ก็ดีเลยอ่ะอัปเกรดดาวไปครับ อัปเกรดดาวก็อัพได้แบบปกติเลยด้วยนะคุณผู้ชมอัพไปเลย โอ้โหดวงดีจัด <laughs> จริงๆเราสามารถใช้ Mythic Shard ได้เลยนะเนี่ยเอาจริงใช้ไปเลยก็ได้ครับคุณผู้ชมปึ๊บ มันจะได้เป็นหกดาวเลยนะฮะตึงๆทีเดียวสุ่มตู้นี้แล้วกันนะสุ่มเพื่อยัดเวลนะครับเร็วดีสุ่มตู้นี้โอเคสุ่มไปเลย เฮ้ย เอ้า โอ้โห กดทีเดียวมาเลยนะฮะตัวลับ โอ้ my god Phantom กัปตันมาแล้วครับคุณผู้ชมล็อกไปเลยครับคุณผู้ชม เจ๊แกเนี่ยอัปเกรดยากนะคุณผู้ชมผมมี Secret Shard แค่สองอันนะฮะต้องหาอีกหลายตัวเลยกว่าจะเก่งโอ้โหลำบากเลยครับแบบนี้ต้องสุ่มเพิ่มนะฮะอ่ะผมจะใช้ gem หนึ่งแสนแล้วกันนะฮะในการสุ่มเผื่อจะได้นะครับคุณผู้ชมทุ่มทุนหน่อยแล้วกันนะฮะ สุ่มไปสุ่มมา gem เหลือ สี่หมื่น What ตู้เด็ก gem นะฮะและนี่คือของที่ผมได้นะคุณผู้ชมบางตัวเนี่ยผมก็จับยัดอัปเกรดดาวไปแล้วเรียบร้อยด้วยครับก็ได้มาตามนี้นะฮะได้ทรังมาด้วยนะครับคุณผู้ชมได้เวจิต้ามาด้วยนะคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วก็ได้มาค่อนข้างครบแล้วนะครับสำหรับในอัปเดตนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม robot ก็ได้นะฮะคือได้มาครบเลยแต่ดูทรงแล้วก็น่าจะได้ปั้นแค่ไม่กี่ตัวนะผมจะสุ่ม buff ให้กับตัวละครโกคูก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมตั้งใจจะทำตัวนี้ไงตอนแรกนะฮะ อ่ะสุ่มยาวๆไปครับได้มาเป็น buff Eternal นะครับบวกกับ buff Precious สามนั่นเองนะคุณผู้ชมบวกระยะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรดีอ่า Phantom กัปตันนะฮะปึ๊บ โอ้โหเหลืออีกสิบเก้า reroll สุดท้ายผมว่าผมไม่เสี่ยงแล้วกันนะได้เป็น buff Sacred นะครับคุณผู้ชมโอ้โหเกลือจัด <laughs> แล้วก็มีตัวนี้นะครับที่ผมเนี่ยอัพดาวเต็มด้วยนะคุณผู้ชมตัวไอดอลนั่นเองอ่ะเดี๋ยวนะเอาตัวปั๊มเงินใหม่ก่อนครับบูแม่น่าจะมีประโยชน์กว่านะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องใช้ตัวปั๊มเงินอยู่แล้วอะ สุ่มไปสุ่มไปเผื่อได้ buff Fortune นะ ถ้าได้คือตึงแน่นอน ได้จริงครับคุณผู้ชม buff Fortune บวกกับ buff เอ จี หนึ่งด้วยนะฮะ อีโวได้ไหมเอ่ยแต่ละตัวตัวนี้ อีโวได้นะครับคุณผู้ชมจะต้องใช้เป็นกัปตันเฮดนะฮะไอดอน อีโวได้นะฮะใช้เป็นอันนี้ได้จากการ craft นั่นเองส่วนตัวโกคูล่ะตัวนี้ตัวนี้ได้จาก Perfect Arena Shop นะครับคุณผู้ชมอ่ะงั้นเดี๋ยวซื้อของ อีโวตัวอื่นก่อนละกันจะมีหมวกอันนี้ craft มาแล้วก็จะมีอันนี้ craft มาแล้วก็ต้องใช้คิวไหมเอ่ยไอดอนผมว่าน่าจะไม่ต้องใช้คิวไหมน่าจะ อีโวได้เลยนี่ไง อีโวได้เลยนะคุณผู้ชมมันฟาร์มคิวไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ อีโวไปเลยปึ๊บ เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็ต้องเก็บคิวนะครับคุณผู้ชมอีก ห้าพัน คิวนั่นเองก็เก็บไว้ก่อนละกัน Relic Dust Shop อันนี้คืออะไรอีกวะเนี่ยของใหม่เต็มเลยโอ้อันนี้เราสามารถใช้ผงอันนี้นะครับในการซื้อ Relic ได้นั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้ my god โคตรน่าซื้อแล้วก็จะมีบอกด้วยว่า Relic อันนั้นเนี่ยช่วยอะไรเนี่ยอันนี้เป็น Random Relic นะฮะเฮ้ย Accessory นั่นมาเป็น Master Ninja Head แล้วก็เอ่อหมวกอันนี้นะครับน่าสนใจครับระบบนี้ว่าแต่อันเนี้ยหาจากไหนไม่รู้แต่ผมมีอยู่ หนึ่งแสน คือแม่งมีโคตรเยอะ raid มีด่านใหม่ไหมเฮ้ย Winter Mode ยังอยู่เหรอแสดงว่าเราก็ยังฟาร์มได้นะเนี่ยแล้วก็มี Winter Shop นะฮะเนี่ยแคปซูลก็ยังแลกได้อยู่เลยคุณผู้ชมงั้นก็สบายแล้วหรือเปล่าเล่นแบบนี้โอ้ชิวๆอันนี้ซื้อมาเลยครับสี่สิบนะฮะเปิดไป เนี่ยยังได้ตุยยังได้ของบึ้มๆอยู่เลยดูซิ story มีด่านใหม่ไหม story มีด่านใหม่ครับชื่อว่า The Invasion นะครับแล้วก็ของ drop ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไว้ลองเล่นละกันนะฮะ Visual Realm ล่ะเหมือนเดิมไหมมีด่านใหม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มเล่นจาก story ก่อนละกันนะคุณผู้ชมเริ่มจาก basic ที่สุดนะเล่นจาก Easy ก่อนปรับแบบยากสุดไปเลยผมตึงนะฮะ <laughs> โอเคมอนเลือดก็จะอยู่ที่ พันสามร้อย นะครับผมว่าน่าจะไหวสบาย wave ที่ สิบห้า แล้วนะครับคุณผู้ชมใน story ด่านใหม่นะฮะบอสเป็นเซลล์นั่นเองนะคุณผู้ชมเซลล์เลือดโคตรน้อยนะฮะเนี่ยบึ้มบึ้มบึ้มก็ตุยแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ว่ามันจะมีเกราะด้วยนะครับนิดหน่อยนะโหมีหลายร่างด้วยครับคุณผู้ชมไม่ตุยภายในครั้งเดียวนะฮะเฮ้ยเอาเรื่องนะ อ่าเรียบร้อยจบเรียกเหมือนว่า Relic Dust เนี่ยที่ผมถามถึงว่าหาจากไหนเหมือนมันจะ drop ทุกครั้งที่เราเล่นเลยนะคุณผู้ชม drop ตลอดนะกลับล็อบบี้ได้เลยครับ Achievement สำเร็จครับนิดหน่อยก็เก็บไปด้วยนะ อันไหนที่มันสำเร็จนะฮะนี่เคลมให้หมดโอ้โหเอาจริงแอบสำเร็จเยอะเหมือนกันเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปสุ่ม buff อีกครับไหนๆก็เพิ่งได้มานะฮะเมื่อกี้ดูทรงแล้วน่าจะเกลือเหมือนเดิมนะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห เกลือจริง ไม่จริงโจ้นะฮะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นด่าน Visual Realm นะฮะที่ผมเนี่ยยังไม่เคยเล่นเลยซึ่งด่านนี้เราควรที่จะเอาตัวละครคิริโตะไปแล้วตัวนี้ออกแล้วก็ใส่คิริโตะเข้าไปนะฮะจะทำให้เราเนี่ยเล่นสบายมากขึ้นนะครับ นี่มาปุ๊บต้องเลือกการ์ดเลยนะฮะ oh my god อันนี้ Death อันนี้ Fortune อันนี้ Lover นะครับรู้สึกว่าเราจะต้องเลือก Lover นะถ้าจะไม่ผิดนะคุณผู้ชมมี Death แล้วก็ Lover อีกอ่ะเลือก Lover หมดอะ เพื่อให้คิริโตะมันโหดนะครับเน้น Lover ไปแล้วกันนะ <laughs> wave ที่ ยี่สิบเก้า แล้วครับคุณผู้ชมผมจะบอกว่าโหมดเนี่ยเป็นโหมดที่เราจะต้องอ่านดีๆว่าการ์ดนั้นเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วเล่นง่ายมากๆนะฮะแค่เราอ่านแค่นั้นเองนะคุณผู้ชมคือเป็นโหมดแบบสร้างบิวอะไรประมาณเนี้ยสนุกดีนะเออเพลินๆนะครับอ่าฉีดไปรัวๆสบายๆนะคุณผู้ชม เรียบร้อยจบครับสามสิบ wave นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะเคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับการที่เราเล่นเนี่ยเราก็จะได้มาเป็น Visual Token ด้วยนั่นเองนะครับเป็นอันนี้เอาไว้แลกของได้หรือว่าซื้อของได้นั่นเองครับ ตอนเนี้ยถึงด่านสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมใน Visual Realm นะฮะบอสที่เจอก็จะเป็นเซลล์นั่นเองนะคุณผู้ชมตัวเดิมผมรู้สึกว่าข้อดีในการฟาร์ม Visual Realm เนี่ยก็คือ gem ได้เยอะมากๆนะครับรอบหนึ่ง สองพัน gem เลยนะคุณผู้ชมถ้าเคลียร์ซ้ำจะได้ gem แค่พันเดียวนะคุณผู้ชมก็ประมาณนั้นเอ่อ Visual Token นะครับเอามาซื้อของได้ตรงนี้มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบโอ้โหซื้ออะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชมซื้อได้แค่แบบว่าของ อี โว ต่างๆนะฮะนิดหน่อยประมาณนี้แล้วก็ผมไปหาข้อมูลมานะครับว่าตัวละครซูเปอร์โกคูเนี่ยของที่ได้จากการ อี โว นะครับเราสามารถซื้อได้จากร้านด้านนอกนะครับก็จะเป็นร้านตรงนี้ร้านชื่อว่า Ultra Boss นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็จะมีขายเป็นพวกของ Evo ต่างๆนะคุณผู้ชม ซึ่ง Currency นะครับก็จะใช้เป็นอันนี้ใช้เป็นเงินเซนีนั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งเงินนี้จะต้องหาจากประตูนะครับ และประตูเนี่ยหาได้จาก Legend Stage ในด่าน Dragon Ball นั่นเองนะ เท่าที่ผมเนี่ยไปดูข้อมูลมานะครับ โอเค ตอนนี้ผม drop กุญแจแล้วครับคุณผู้ชม Perfect Arena Key หนึ่งนะครับ เป็นการบอกไว้แล้วนะครับว่าเป็น tier หนึ่งนั่นเองนะคุณผู้ชม โอ้ของ drop ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม มีโอกาส drop ประตูอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ตัวละครเซลล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ของที่เหลือก็ตามนี้ครับ อ่ะ let's go ครับ นี่ โอ้โห เป็นด่านใหม่ ด่านถือว่าไม่แย่เลยนะฮะ map นี้เป็น map ที่ทำด่านออกมาได้สวยอยู่แล้วด้วยไง อ่ะ มอนมาจากตรงนี้นะครับคุณผู้ชม วางกันสักตรงนี้ก็ได้ นี่ ไกลนิดนึงนะฮะ เสียวๆ เลือด สองพันเก้าร้อย โซโล่ได้ครับ ชิวๆ ไม่มีปัญหานะฮะ wave ที่ ยี่สิบสี่ แล้วครับคุณผู้ชม ไอตัวเนี้ยผมว่าเป็นบอสแน่นอนเลยนะฮะ เซลนั่นเอง Perfect Bio Android นะครับคุณผู้ชม oh my god แล้วดูเลือด เลือดพี่แกอย่างเยอะ ไหวไหมเนี่ย แต่เรามี skill กดของตัวนี้อยู่นะ อาจจะได้อยู่นะคุณผู้ชม อาจจะไหวอาจจะไหว โอ้แต่มัน stun เราด้วยดิ ประเด็นเลย ผมว่าไหวอยู่ อ่ะ กด skill เลย ฮึบ ฮึบ โอเค ไหวสบายครับ ไหวสบายครับคุณผู้ชม เลือดเหลืออีกนิดเดียวนะฮะ สามหมื่นสองพัน อีกทีเดียว เฮ้ย อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรคุณผู้ชม ต้องตีบอสเหรอ ฮึบ นิดเดียว เรียบร้อยครับคุณผู้ชม drop ของมาตามนี้นะฮะ อ่า ได้เงินมานิดหน่อย โอ้โห แอบยากเลยเนี่ย ได้กุญแจมาสองดอกเลยครับคุณผู้ชม ผมฟาร์มไปนานมากเลยครับคุณผู้ชม และนี่คือของที่ผมได้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะฟาร์มใน Portal สี่ นะคุณผู้ชม Portal ไอเวียนี้นี่ โอกาส drop ของก็จะตามนี้เลยนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอกาสได้ตัวละครเซลล์ สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็รอบหนึ่งเนี่ยก็จะได้เซนี่นะครับสามร้อยเลย แล้วก็ทีมที่ผมใช้ในการฟาร์มก็จะเป็นทีมนี้เลยนะฮะ มีเคมปาจิ มีสปีดวากอน มีไอดอลคอย buff damage นะฮะ มีเมกุมินเหมือนเดิม เอาไว้บึ้ม damage แล้วก็ไอเอ็มเพรสด้วยครับคุณผู้ชมเอาไว้แช่แข็งนะฮะ แล้วก็บูมาครับประมาณนั้น นี่คือตัวละครที่ผมเนี่ยเอาไปเล่นนะฮะ buff ก็ตามนี้สามารถเอาไปเล่นตามได้เลยนะคุณผู้ชมแค่วางแบบสบายๆแล้วก็กด skill แค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวละครที่ผมได้มานะครับผมจะบอกว่าตอนเนี้ยผมได้ตัวละครเซลมาแล้ว คือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังเลยว่าผมจะได้ไอ้ตัวนี้นะฮะ แต่ในเมื่อเราได้มาแล้ว เราก็ต้องปั้นตัวนี้ด้วยนะ เซลล์ก็จะใช้ของ Evo ตามนี้ครับคุณผู้ชมของ Evo ครบแล้วนี่ ใช้เป็น Bio Android แปด นะฮะในการ Evo แล้วก็พวก Universal Fragment Crimson Emblem อันนี้เนี่ยมัน drop ไปจากในการเล่น Portal เหมือนกันนะ ส่วนเซนบีนผมมีอยู่แค่ เก้าสิบสอง พอไหมเนี่ย ถ้าไม่พอก็ต้องฟาร์มเพิ่มอ่ะ ผมฟาร์มคิวเสร็จหมดทุกตัวแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนที่จะ Evo นะฮะ อย่าลืมที่จะมาอัพ stat นะคุณผู้ชม นี่ปึ๊บได้เป็น S แล้วก็ A ถือว่าไม่แย่นะปึ๊บ Triple A นะฮะ โอเค อีกหนึ่งตัว อ่ะอู้ stat โคตรสวย Evo เลยครับคุณผู้ชมทั้ง สาม ตัวนะฮะ เดี๋ยวดูในเรื่องของ Blessing กันหน่อยละกันนะฮะ เริ่มจากตัวนี้เลย ตัวนี้ก็มี Blessing นะ นี่ อ่ะ Blessing ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เป็นไง ก็ไม่ได้แย่นะ ต่อไปตัวนี้ครับซูเปอร์โกคูนะฮะ Equip All เอ ก็แอบคล้ายกับตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้ครับ Phantom กัปตันนะฮะ Blessing Equip All นี่หู Blessing แม่งโคตรใหญ่ ผมจะเริ่มรีวิวจากตัวละครตัวนี้เป็นตัวแรกนะคุณผู้ชมเซลนั่นเองนะฮะ Bio Android ร่างไม่สมบูรณ์นะครับ วางไปได้เลยครับ ค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ เลเวล เจ็ดสิบ แล้วด้วยนะ buff ที่ใช้เป็น buff Duelist นะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเท่ๆแบบนี้เลยครับ การโจมตีเนี่ยเป็น circle วงค่อนข้างจะใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะ damage หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ เอส พี เอ หกจุดแปดหก นะครับคุณผู้ชม ส่วนระยะการโจมตี สามสิบสามจุดหก นั่นเอง ทั้ง สาม ตัวที่ผมรีวิวในคลิปนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อัพ stat point นะ แล้วก็ตัวนี้จะมี skill กดด้วยนะคุณผู้ชมกดได้เลย cooldown อยู่ที่ เก้าสิบ วิเป็น global cooldown นะ passive แรก Striving for Perfection นะครับ ในระหว่างที่ตัวนี้เนี่ยอยู่ในร่างไม่สมบูรณ์ stat ของตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์และจะบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น สี่ ดาวนั่นเอง damage เนี่ยจะเพิ่มทุกๆการฆ่านั่นเองนะ สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage นั่นเองนะคุณผู้ชม passive ที่สองนะครับ Searching for Energy นะครับคุณผู้ชม ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเริ่มด้วยร่าง Imperfect นั่นเองนะคุณผู้ชม มันสามารถเป็นร่าง Perfect ได้นะครับถ้าอัปเกรดถึงอัปเกรด สี่ แล้วนั่นเองนะครับ passive ที่สามนะครับ Truly Ruthless นะฮะคือตัวละครตัวเนี้ยมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีตามตัวอื่นนะครับซึ่งจะทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง passive สุดท้ายของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ แล้วก็จะ stun ศัตรูในระยะ ห้า วินะครับ แล้วก็จะ stun แปด วิถ้า หก ดาวนะครับคุณผู้ชมประมาณนั้น แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะอัปเกรดร่างนะคุณผู้ชมเป็นร่าง semi perfect นั่นเองนะคุณผู้ชมก็จะมี passive ที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมอัปเกรด หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คืออัปเกรด สี่ ครับคุณผู้ชม damage อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เอส พี เอ ห้าจุดเก้าสี่ ระยะการโจมตี สี่สิบจุดสาม นะครับ แล้วคือมัน summon หมายเลข สิบเจ็ด มาด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมอาจจะต้องกำจัดนะ มันถึงจะ evo หรือเปล่า เนี่ย ตอนนี้เป็นร่าง perfect แล้ว จัดการหมายเลข สิบเจ็ด ได้ปุ๊บ กลายเป็นร่าง perfect เลยนะฮะ อัปเกรด ห้า หก เจ็ด อัปเกรด เจ็ด นะครับ โจมตีเป็น line เอ โอ อี แบบนี้ damage สามพัน เอส พี เอ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด วินะครับ ระยะการโจมตี ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นั่นเอง อัปเกรด แปด เก้า สิบ damage ห้าพัน ครับ เอส พี เอ แปด วิ ระยะการโจมตี หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะฮะ ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่การเล่นหลากหลายมาก แล้วก็เป็นตัวที่เหมาะมากๆกับการเล่นในอินนะคุณผู้ชม แล้วเหมือนว่าตัวนี้มันจะ summon ลูกน้องมาด้วยนะเห็นไหมเนี่ย summon มา หนึ่ง ตัว สอง ตัวคือมันจะย้ายที่ไปเรื่อยๆตัวลูกน้องก็มี damage นะ damage สองพัน เลยนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกด skill ให้ดูแล้วกันนะฮะ skill นี้ก่อน อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ และนี่คือ skill สุดท้าย skill ล่าสุดนะฮะ cooldown สิบวิรอเข้า cooldown กดไปเลยครับ หุยเฮ้ย wait what เฮ้ยมันแบบว่าจะระเบิดตัวเองถูกไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวดู อ่ะก็ประมาณนั้น แล้วตัวมันก็จะโดนลบไปด้วยนะคุณผู้ชม ถ้าเราจะวางเพิ่มนะครับก็วางเพิ่มได้แต่ว่ามันจะกลายเป็นร่างนิวเคลียสนั่นเองนะคุณผู้ชม ตัวต่อไปครับคุณผู้ชมโกคูร่างซูเปอร์ ค่าวางอยู่ที่ พันสองร้อยห้าสิบ ตัวนี้เนี่ยต้องวางบนเนินนะคุณผู้ชมวางแล้ว damage อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสี่ คือตีโคตรเบาอะ wait what เอส พี เอ สามจุดสามแปด นะฮะระยะการโจมตี ยี่สิบหกจุดสี่ นั่นเองนะคุณผู้ชม passive แรก Instant Transmission ก็คือตัวนี้เมื่อกดไปแล้วนะครับต้องวางใหม่ตรงไหนก็ได้นะครับที่อยู่ในระยะนั่นเองนะเมื่อกดใช้ skill นี้แล้วโกคูจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นเวลา สิบห้า วิ แล้วจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอัปเกรดถึง หก ดาวนะครับคุณผู้ชม passive ที่ สอง Testing the Water นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็น passive นะ ตัวนี้เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ทุกๆ การโจมตี ห้า ครั้งตัวนี้จะค่อยๆเพิ่ม damage นั่นเอง passive ที่ สาม Teleporting Beam passive นี้เป็น skill กดครับคุณผู้ชม ตัวละครตัวนี้จะล็อกโจมตีศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่ในระยะนะครับ passive สุดท้ายครับ All Out Showdown เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวละครตัวนี้โจมตีศัตรูตัวเดิม สอง ครั้งนะฮะในทางเดิมนะ ตัวนี้จะ teleport ไปที่ศัตรูนะครับแล้วก็จะโจมตีเพิ่มไปอีก หนึ่ง ครั้ง อัปเกรด หนึ่ง สอง สาม อัปเกรด สาม ครับ โจมตีเป็น circle แล้วแบบวงกลมแบบนี้นะฮะ damage เก้าร้อยห้า ครับ เอส พี เอ สี่จุดห้าหนึ่ง ระยะการโจมตี สามสิบเจ็ดจุดแปด นั่นเอง อัปเกรด สี่ ห้า หก อัปเกรด หก ครับ ก็จะโจมตีแบบนี้ damage สองพันหนึ่ง นะฮะ เอส พี เอ ห้าจุดหก ระยะการโจมตี สี่สิบหกจุดสี่ ครับ อัปเกรด เจ็ด แปด อัปเกรด แปด damage สามพัน ครับ เอส พี เอ สี่จุดแปดเก้า ระยะการโจมตี ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวจะลองกด skill นี้ Teleporting Beam ครับ โอ้โห อันนี้จะเป็น skill Instant Transmission นะฮะ อ่า แล้วเปลี่ยนที่วางได้นะ วางตรงนี้ เห็นไหม ก็คือเราสามารถย้ายโจมตีไปได้เรื่อยๆ นั่นเองนะคุณผู้ชม ตัวต่อไปครับคุณผู้ชมตัวนี้ Phantom กัปตันจากการใช้งานมาก่อนแล้ว ตัวนี้แม่งโคตรเก่งนะครับคุณผู้ชม และค่าวางอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เมื่อวางไปแล้วนะครับ ตัวนี้ damage อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ เอส พี เอ สิบสามจุดเก้า ระยะการโจมตี ยี่สิบเก้าจุดแปด นะฮะ passive แรกนะครับ The Blessed Enterprise นะฮะ ตัวละคร Phantom กัปตันเนี่ยจะมีเครื่องบินนั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสติด cri แล้วก็จะบวก damage cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็จะอยู่ได้ สิบ วินะครับ ประมาณนั้น passive ที่ สอง ครับ Call the Fleet นะฮะ อันนี้เป็น skill กดครับ กดแล้วจะ summon ยานรบออกมา หก ลำนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็จะโจมตี monster ตามเส้นทางนะครับ passive ที่ สาม Carrier of the Sea นั่นเองนะ เมื่อวางตัวละครตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะมียานบินมารอบๆของตัวละครตัวนี้ สองถึงสาม ลำนั่นเอง อัปเกรด หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คืออัปเกรดสุดท้ายเลยครับคุณผู้ชม อัปเกรด max damage สี่พัน เอส พี เอ เก้าจุดสาม ระยะการโจมตี หกสิบห้าจุดสอง นะครับ skill กด Call the Fleet cooldown สามสิบ วิกดไปเลยครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ตามที่อ่านมา มันจะเรียกยานรบนะฮะ นี่เห็นไหม เรียกยานมาเต็มเลยนะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลำนะคุณผู้ชม แล้วถ้าอัปเกรดสองดาวก็จะเรียกมาเก้าลำเนาะ โอ้โห โคตรตัวเรียกยานรบนี่นะคุณผู้ชม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ และผมจะบอกว่าคลิปนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมในซีรีส์จงเทพกับ map Universal Tower Defense เพราะผมคิดว่าตอนเนี้ยผมอยู่ในจุดที่ผมเล่นได้ทุกโหมดโซโล่ได้ทุกด่าน แล้วก็ผ่านหมดนะคุณผู้ชมด้วยทีมณปัจจุบันนะ ซึ่งก็หมายความว่าตอนเนี้ยเราก็ค่อนข้างจะเทพมากๆแล้วจริงๆนะฮะ ด้วยความที่ Event Winter เนี่ยมันมาทำให้เราเนี่ยเก็บทรัพยากรต่างๆได้มันง่ายด้วยนะ มันก็เลยเล่นง่ายแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ฉะนั้น อี พี สุดท้ายฝากกันกดไลค์ด้วยละกันครับ และถ้าชอบมากๆ ฝากกันกด Subscribe นะฮะ คลิปนี้ไปแล้วจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ